พวกเราคือทีมที่เล่นด้วยสปีดและเกมรุกเร็ว เราคือทีมที่ฝันว่า จะคว้าแชมป์ระดับประเทศ ด้วยรูปแบบการเล่น Run and Gun
Run and Gun วิ่ง แล้วยิงงั้นเหรอ
ตอนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ตอนนั้นฉันได้ดูเกมของเลเกอร์ในทีวี
โอ้โห
โนวอนกูอายุ ยี่สิบสี่ ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยเอกพลศึกษา
โอ้ไปแล้วครับเมจิกจอห์นสัน เร็วมากครับ เร็วสุดๆ
มันทำให้ฉันช็อกสุดๆไปเลย
จบสกอร์อย่างสวยงาม
โห สุดยอดเลย
หลังจากนั้นฉันก็ติดใจสไตล์การเล่น Run and Gun เข้าเต็มๆ ถึงตอนนี้ฉันจะเล่นเองไม่ได้ แต่ฉันก็ยังเลือกเดินเส้นทางนี้ในฐานะโค้ชไงล่ะ แต่เส้นทางนี้มันไม่ง่ายเลย ตอนที่ฉันเริ่มตั้งทีมบาสที่ชอนกวางใหม่ๆ เราอ่อนแอมาก
โห นี่อาจารย์อยู่มาตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนเลยงั้นเหรอครับ
ใช่ นี่ก็เกินสามสิบปีแล้วนะ ในตอนนั้นบาสยุคใหม่ก็เริ่มเปลี่ยนไป คนก็ยิ่งสงสัยในแนวทางการเล่นของฉัน
โค้ชโน ทำไมไม่ลองตามเทรนด์ดูบ้างล่ะครับ เลิกบ้าบาสแบบวิ่งแล้วยิงของคุณสักทีเถอะ ลองสร้างทีมที่มีผลลัพธ์จริง ๆ ดีกว่า
อืม แต่ฉันก็ยังไม่อาจทิ้งความเชื่อนั้นได้ บาสที่ทำให้คนดูเฮไปทั้งสนาม
ยิงสวยนี่ยูโร
บาสที่ทำให้ผู้เล่นสนุกกับเกม
เร็วจริง ๆ สมกับคำร่ำลือ
เดี๋ยวนะครับ แล้วถ้าที่ผ่านมายังไม่เห็นผลลัพธ์แบบนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
<laughs> ไม่เคยได้ยินเหรอว่าเราเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในสปริงลีกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
หา จะ จะ จริงเหรอครับ โอ้ การที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์หลักได้ ไม่ใช่เรื่องฟลุกแน่นอน แถมยังไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายอีก นี่ชมรมบาสโรงเรียนเราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ตั้งแต่ปีก่อน เราก็ทำผลงานในทัวร์นาเมนต์หลักได้อย่างดีเยี่ยม ปีนี้เรายิ่งคาดหวังได้มากขึ้น เพราะมีอิวลก ตอนนี้สไตล์ run and gun ที่นำโดยดงฮวา กำลังสร้างผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตโค้ชของฉันเลย
ชิ ผ่านไปไม่ได้เลย
ไม่มีเวลาแล้ว ยิงเลย
ชิ แย่ละ
Rebound
ได้แล้ว
วิ่ง
แย่ละ วิ่งอีกแล้ว
แต่พอเจอคู่แข่งระดับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ทำให้เราได้เจอข้อจำกัดของตัวเอง นั่นก็คือ
เย้ย พลาดตอนเลี้ยง
การที่เราไม่มีการ์ดที่เลี้ยงบอลโดยใช้ speed สูงสุดได้นั่นเอง
กลับไปป้องกัน
เพราะงั้นถ้าเธอมาอยู่กับเรา เราจะไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอน มาอยู่กับเราสิ แล้วเราจะวิ่งไปให้สุดหัวใจด้วยกัน
การเบอร์สี่ไว้
ในชุด
ไอ้หมอนั่น
ดีละ แต้มเริ่มห่างละ จบ quarter แรกต้องให้ได้แบบนี้แหละ เหมือนเด็กใหม่จะตามเบอร์สี่ไม่ทัน ดูมัน
ครับ
แบ็กดูมันชั้นม หก สูง สองร้อยสาม เซนตำแหน่งเซนเตอร์
quarter สอง ในลงไปประกบเบอร์สี่
ครับ
ฮะ แล้วผมล่ะครับโค้ช
วันนี้นายไม่ต้องลง
เออทำไมล่ะครับ
ฉันบอกแล้วไงวันนี้ให้แค่พวกปีหนึ่งลง
แต่ฝั่งนั้นลงทั้งดงฮวา ทั้งรุ่นพี่ปี สอง ปี สาม หมดเลยนะครับ
เงียบไปเลย
แล้วทำไมดงมันถึงได้ลงเลยครับ
หุบปาก
เออ
ทำได้ดีมากทุกคน ตอนนี้นำอยู่ สิบสอง แต้ม
เราเล่นง่ายเพราะยูซอนไฮยังไม่ได้ส่งตัวจริงลงมานะสิ เป็นไงบ้างคังวีไหนดูเกมอยู่ใช่ไหม
ครับ เล่นดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย
ไม่ใช่เรื่องนั้น ถ้าได้นายมาเป็นการ์ดของชอนกวางไฮ เราจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น นายคิดว่าไง
เรื่องนั้น
นี่เป็นชุดใหม่นะ ยังไม่ได้ติดเบอร์ สนใจลองลงเล่น quarter สองไหมล่ะ
<laughs>
มะ ไม่เอาครับ ก็บอกแล้วไง ว่าแค่มาดูเฉยๆ ไม่ได้บอกว่าจะลงเล่นซะหน่อย
แช่ เกือบติดกับแล้วแท้
งั้นให้ยุนซอง ลงการ์ด quarter สองแทน
ฮะ ผมเหรอครับ
ตกใจทำไม เด็กใหม่ก็ต้องเก็บประสบการณ์เช่นกัน
เริ่ม quarter สองแล้ว
หมอนั่น
ยูซอนไฮส่งเซนเตอร์ตัวจริงลงมาแล้ว
ๆ โห ตัวใหญ่ว่ะ เหมือนว่าจะใหญ่กว่าอิวร็อกอีกนะนั่น
ไง ดูมัน ยังนิ่งเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าเหมือนน่าจะตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะเนี่ย หนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าสิบหก
โห เรื่องน้ำหนักสำคัญจริง ๆ สินะ
ใช่
ประกบแล้ว จะหยุดการวิ่งบุกเดี่ยวของชอนกวางได้ไหม
โห ไม่มีใครยอมใครเลย
สมกับเป็นรุ่นพี่ดูมัน
ดูมันเบอร์สี่ดูเหมือนใช้แขนขวาไม่ถนัดนะ ทั้งที่ถนัดขวา แต่ตอนแย่งบอลและชูตใช้แต่ทางซ้ายอย่างเดียว นายลองบล็อกแค่ฝั่งซ้ายดูสิ
พลาดแล้ว
หืม
ดูท่าจะจริง
ชูดสามแต้ม
เยี่ยม
บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่รุ่นพี่ดูมันลงมา
แขนขวานายไม่ปกติงั้นเหรอ
อืม
นี่แค่เกมอุ่นเครื่อง ถ้าเจ็บอยู่ก็พักก่อนเถอะ คราวหน้าเจอกันค่อยจริงจัง
ชิ เฮ้
สองคนนั้นจะปะทะกันอีกแล้ว
เฮ้ย ยะ เฮ้ย
ฮึบ สวนกลับ
เยี่ยม ไล่มาแล้ว ห่างกันแค่ แปด แต้ม
ชอนกวางไห่ขอเวลานอก
อิวาร็อก ทำไมวันนี้ชูตไม่คมเลย เมื่อกี้โล่งแล้วนะ
ขอโทษครับ
ยูลกขอดูมือนายหน่อยสิ ข้อมือนายยังเจ็บอยู่สินะ พอแล้วล่ะ ไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้ ไปประคบเย็นซะ เปลี่ยนตัวให้ชองซานไปเล่นการ์ด แล้วดงฮวา มาเล่นเซนเตอร์แทนอิวลก
ครับ
ครับ
อ้าว เบอร์สี่ออกไปแล้ว
โอ้ย
อ่ะ ยังเจ็บอยู่เหรอ
ไอ้หมอนั่น ทำไมต้องหักโหมขนาดนั้นด้วยนะ ทั้งที่ไม่ใช่การแข่งจริงแท้ๆ
ฮ่าฮ่า หมอนั่น คงอยากจะโชว์ละสิ คงอยากให้นายเห็นพลังที่เต็มที่ของชอนกวาง บอกแล้วไง ว่าวันนี้จะโชว์ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่คิดเลยว่าอาการเขาจะหนักขนาดนี้
เชอะ ดูเหมือนจะเจ็บหนักกว่าที่คิด ทำให้รู้สึกผิดขึ้นมาเฉยเลย
ขาดอีวารอกไปทำให้เกมใต้แป้นชอนปังอ่อนลง ยอนซอนไฮก็เริ่มเล่นเข้าขากับดูมัน จนไล่คะแนนตามขึ้นมา
เยี่ยม เหลืออีกแค่สองแต้มแล้ว
ลุยเลยครับ ห่างกันแค่สองแต้มแล้ว
ฮึบ เฮ้ย
รุ่นพี่ดงฮวา ป้องกันให้ได้นะครับ
วิ่ง
ยืยโดนประกบหมด ส่งไม่ได้เลย
เฮ้ย ฝ่าไปให้ได้สิ ทำอะไรของนายน่ะ
เฮ้ย
สวนกลับ
เฮ้ย
ชอนกวางเกมรุกเก่งก็จริง แต่ยังไม่นิ่งพอ
อาจารย์ครับ เฮ้ย โค้ชครับ
หือ
ที่บอกว่าจะวิ่งไปให้สุดหัวใจนะ งั้นผมจะขอลองวิ่งดูสักครั้งแล้วกัน วิ่งไปกับ Run and Gun ของชอนกวางไฮ